เตรียมงานเพลงของตัวเอง อันนี้ของเขา โอ้ ทำไมโอ้อาการแท้เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
คือตอนที่ ตีพ่อตีแม่แล้วก็ตายไปแล้วตอนเขาแซนตัวตายนี่ตอนต้องเป็นผีเข้าไปด้วย
อ้าว กล่องหนึ่ง
เออเอาผีด้วยก็ได้
เฮ้ยฟัง
ตัวเอง มีโทรศัพท์น่ะพิมพ์ชื่อนามสกุลของคุณครูลงไปใน Facebook
นั่งลงนั่งลง
แล้วก็ไปกดติดตามมันจะมีวิดีโอไลฟ์สดอะไรในนั้นนะกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วย
นั่งนั่งนั่ง
มีโทรศัพท์มากดชื่อนามสกุลเลย
เฮ้ย
เตรียมพร้อมเสียงต้องดังฟังต้องชัดเวลานำเสนอโชว์ให้เต็มที่โอเค
ทำไมประตูอาการแท้พวกเอง เอาฟัง กล่องหนึ่งพร้อม
ถืออะไรลูก ถืออยู่ข้างๆไง
Action
อืม แต่เราช่วยดูเพื่อนด้วย
ณหมู่บ้าน ดงมัน มีเด็กกลุ่มหนึ่งวันวันไม่ทำอะไรงานการก็ไม่ช่วยพ่อแม่ให้ทำอะไรก็ไม่ทำเอาแต่เล่นการพนัน วันหนึ่งชักชวนกันไปเล่นตีไก่ ตีไก่ทีมหนึ่งทีมสอง ไก่พร้อมยกที่หนึ่ง ยังเดี๋ยว นี่ทุกคนถือป้ายก่อนช้าๆนี่โอ้โหจะเอาอีกรอบหนึ่งช้าๆอีกรอบหนึ่งช้าๆยกที่หนึ่ง
เดินช้าๆลูกเดินช้าๆสวยๆ
ปล่อยไก่ได้ครับ ยกที่หนึ่ง ในขณะที่กำลังทำใจอยู่ หมดยกที่หนึ่งเอาให้น้ำก่อนให้น้ำก่อนเอาขวดน้ำมา ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ด้วยการเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นอยู่ ต่อไป ยกที่สองยัง เทพีถือป้าย โหนางงาม ยกที่สองเริ่ม ปล่อยไก่ได้แล้วท่านประธาน ใจเย็นเรียเพื่อน ในขณะที่ทุกคนกำลังเฮฮา พลเมืองดี เห็น เด็กเล่นการพนันเลยโทรไปบอกตำรวจว่าเอา โทรไปบอกตำรวจเร็ว
คุณตำรวจมีคนลักย่องเล่นการพนันลงพื้นที่ด่วน
มีคนลักลอบเล่นการพนันลงพื้นที่ด่วนเอาตำรวจเชิญ เอาอุ้มไก่หนีอุ้มไก่หนีเร็ว เอาตำรวจอยู่ไหนตำรวจ นี่คนอยู่นี่ นี่คนเล่น เอาจับไปจับไป ตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วของกลางวิ่งไปไหนไม่รู้ของกลางไปแล้ว คุณแม่ครับ หลังจากที่ตำรวจจับด้วยความโมโห คุณแม่ เลือดขึ้นหน้าเดินเข้ามาหาลูกพร้อมกับสะบัดถ้อยคำหวานๆว่าเดิน
คะ พวกหนูเป็นคนถือป้าย แสดงด้วยหนูก็ต้องไปร่วมนั่งล้อมๆไปนั่งล้อมๆเขา คะถือป้ายเสร็จปุ๊บนำเสนอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ค่อยฟังคุณครูพูดแล้วก็ให้มานั่งล้อมถ้าบอกให้นั่งล้อมก็นั่งล้อมทุกคนนะคะโอเคเนาะ ใช่ อืม ใช่ถูกต้อง ไม่ต้องทำอะไรถือป้ายอย่างเดียวแล้วยิ้มหวานๆ
และแล้วเด็กเกเรกลุ่มนี้ก็โดนตำรวจลากออกไปเข้าคุกปรบมือให้กับกลุ่มที่3เลยครับ
เออ